เพิ่นว่ายกเท่าใดเจ้ามือสั่งให้หยุดเท่านั้นเพิ่นว่า
เดี๋ยวที่
เพิ่นเลยบ่สบ่ยก
มันถึกเบรก
เจ้ามือสั่งหยุดบ่
ครับ
มันถึกเบรกแล้วก็ได้10 กว่างวดถึกเบรกบารมีท่านผู้รู้ผู้ประเสริฐผู้เบิกบาน
สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับผม
ครับ
ปู่ศรีนะครับผมงวดที่แล้วให้ 467 นะครับเข้า67นะครับผมสำหรับปู่ศรีงวดที่ผ่านมา
ผู้มีบารมีสูง อย่าถัวกันเด้อเขาบอกว่า หู
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะเป็นตัวไหนกันนะครับ
อยู่ว่า เลขแรกเงินใดส่งมาให้แหน่ ก็เข้าความผันเลยต่อวันได้ไหน
ครับ
ต่อวันที่ออกเลย
วันที่ออกเลย
วันที่ออกคือ
คือเพิ่นให้ต่องวดเลย
ให้ต่องวดเลย
ครับมองงวดวันที่16ปุ๊บแล้วก็วันที่17ก็ได้เลย
6 6 7นั่นก็ มือ ขึ้นนี่ ต่อมาเลยนะ
ครับ
นี่ก็ต่อเลยนะ
อืมนี่เลขต่องวด
ต่องวด โดนแห้งไหน
ครับ
ต่องวดปุ๊บก็สิบ่เอาแบบไผนะถ้าเบิ่งว่าของไผมันสิคือกัน
ครับ
โยโย่ดูกล้องให้ด้วยเด้อ
ถ้าเบิ่งว่าของไผสิคือกัน
ดูกล้องให้ด้วยเด้อเดี๋ยวไปเอารถ
ถามว่าเฮา
คือ
โชคดี
ครับ
แล้วว่าเห็นมักก็คอยซื้อ
ก็ไหนก็ได้ ก็ตรงนี้
ครับ
อันนี้เขาเงินมาให้20 บาทก็เลยลงไป20
อืม วงกลมให้เลย
บาทนี้ย่าง
งวดที่แล้วงวดที่แล้วเดี๋ยวเว้าก่อนงวดที่แล้วนี่ปู่ศรีให้
467
467
467
นี่ได้คือกันบ่
เออ
ได้ครับ
467
467เจ้าขึ้นหนาเลยเนาะแต่ว่าลองนั้นมีแต่ตัวหลอกมันดอก
ครับ ครับ อ่า
เคยเฮ็ดให้เทียเดียวเทียเดียวหรอกมัน ตรงโพดกับเอา สั่งจอดนะ
เขาสั่งหยุดเลย
ถ้ายังอยู่
อ๋อ
กำลังเริ่มใหม่นี่
นี่เพิ่งเริ่มใหม่เพิ่งเริ่มใหม่ตั้งแต่10ปีนี่เพิ่งเริ่มใหม่
เกือบพอ 10 ปีเลย 10 กว่าปีพุ่นเหรอวะ
ได้สองงวดบ่
4ที
ได้สี่งวด
เอาที่ไปเอาน่ะให้บ่หมด
อ๋อ
52
ครับ
ปาที่บ่ไปเอา
อืมอืมอืม
52มันออก42เนาะ
ครับ
วันนี้ มาเอากับอาจารย์แต่เด่นได้04เด้บอกว่า 04ให้แน่เพิ่นบ่ลงให้เนาะแม่นบ่
เออเออ อืมแม่นแม่นบัดที่นี่มาก็มาคือมา467งวดบนหนึ่ง
บ่63ไหม
หืม
63มัน36
ใช่
อีหยัง 63 บ่งวดวังผ่านมาก่อนงวดวังหนึ่ง63มาเด้
งวดบนหนึ่งงวดบนหนึ่งนี่บ่
แม่นบ่63ก็ได้อยู่
อ๋องวดก่อนงวดนี้อีก
63ที่เราไปตามอยู่บ้านมั้งพี่สมุทร
อืมเราไปตามอยู่บ้านแม่นครับ
บ่
ครับไปตามอยู่บ้านงวดนั้น
เอา663
ครับ
ได้อยู่
ตัวนั้นคืองวดที่สามเนาะ
งวดที่3งวดที่ 4อันบางหนึ่ง
ครับ งวดที่สี่คือบนหนึ่งคือเอาอยู่นี่
เอาอยู่นี่
ครับ
งวดที่4วันนี้งวดที่หามันสิผ่านบ่จังหวะ
งวดที่ห้าให้มาแล้ว
ผ่านไหมปู
นี่แหละ
ผ่าน
ให้เอา
นี่แหละงวดที่ 5นี่
งวดที่ห้า เอาเว้าให้ฟังแหน่ไม่มีตัวใดแหน่ครับ
เอาเงินมาหา20 บาทแล้ว
ครับ
ย่างไปอีกมีผู้ว่าโอ้ยเลขมันออก6226
อืม
วันที่นี่กันเลย มาเมื่อคืนนี่เขาเอายาหมายกิน กินก็ตำรวจมาจับเนาะ
ครับ
เพราะว่าเอาไว้แล้วอันพวกนี้นะ วันที่นี่ ตำรวจมาจับเอาไปตรวจเงียวตรวจเลือดนะ
ครับ
เขาบ่ทันแล้วเขาคุก
ครับ
ก็เลยว่า นี่แหละ169
169 สามตัวให้169
ยกให้แม่เปียครับ
เลขสองตัวให้
บ่ยกไผสิยก
2026
บ่เอา
บ่ยก บ่ยกเพิ่นบ่ยกถ้ายกแล้วเพิ่น
ว่ามันเคยโดนเบรก
ต้องยกบ้างไหมบ้างก็ได้หรอก
เอาสิล่ะเนาะซองเอาซอยกันซองเอา
แล้วจะสิมักใส่กันสองเอา
ครับ เพิ่นว่ายกเท่าใดเจ้ามือสั่งให้หยุดเท่านั้นเพิ่นว่าเพิ่นเลยบ่ซองบ่ยก
มันถือเบรก
เจ้ามือสั่งหยุดบ่
ครับ
มันถือเบรกแล้ว 10 กว่างวดถือเบรก
169
แต่สมัยบ่มีแบบ
2620
2620
10 งวดติด
169 26
ติดสองงวดติดจน
ครับเดี๋ยวผมสิตั้งให้หน่อยหนึงเด้อเอานี่ตั้งให้หน่อยหนึงเอา เอาจังสี่เนาะ
เอาละทางเสร็จหยุด
169 26นั่นออกแท้ๆแต่เดี๋ยวปิ้วจังสี่นี่
วงกลม20
เองเลย
ปิ้วบ่
แม่นครับนั่นเห็นบ่นั่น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 
ไปโชคดีกันแน่เห็น
นั่นนั่นนั่น
ไทยมันบ่ทันบ่
นั่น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 เห็นบ่
467
ครับ
169 2620
9 2 6 2
งวดที่แล้วก็เขา
งวดที่แล้ว
งวดที่แล้ว
ก็ปล่อยอยู่นี่แหละนะเข้ามาเอา
6 7นะที่ตำหนัก
ไปเปิดหาของเจ้าของบ่เห็นของไปเขาอยู่ล็อกไหน
ไปเปิดบ่พอที่ครับ
บ่พอ
ครับเดี๋ยวนี้ เปิดเบิ่งดีๆเด้อเปิดหาคนหาดีๆครับ
ซาผลบ่ได้ลง
ซาผลมันคงสุดท้าย
สา
ฮะเดี๋ยวบอกตัวเลขก่อนว่าเดี๋ยวนี้169 26 20เลขปูสี ห้วยทับทัน รวยรวยรวย ปูสีห้วยทับทันรวยรวยรวยนะครับ สาธุสาธุ
ว่าไป
หนึ่ง
ตัวไปหาป้าก็ต้องเอาป้า
เด้อวันนี้มาปูเทียบเด้อ
มาหาคลิปก็ต้องเอาคลิปเนาะ
169
กันบ่ถามก็บ่ปากก็บ่พอก็บ่ให้เด้อ
12 งวดติดนะครับ ปู่ศรี
อาจจะรู้บ่แม่นขี้โมเด้อ
เข้ามาก็12งวดติด
ก็บ่แม่นคนขี้โมโมบ่เป็นเด้อ
หยุดเนาะ
เพราะว่ามันหลายแล้ว มันด้นแล้วเขาแล้ว บ่ฮู้คุยเอาบ่ฮู้คุยคือเด็กหน่อยได้ คุยบ่เป็นคืออาจารย์ใหญ่คนหนึงเด้อ
ที่ว่าได้กินยาบานี่เป็นความฝันบ่คะ
วันเมื่อคืนนี้ยังหวะ เมื่อคืนน่ะ เขายัดใส่ปากเนาะบ่ได้ไปกินเองดอก เพราะว่าเราเอาตัวนี้ไว้แล้วนะ
งวดวันที่1กันยายน 2567 นะครับ
เออได้สองอันนี่นะนี่สองอันนี่เรามาต่อ บอกว่า มัน
169 169 26 แล้วก็ 20
69 เออ ก็เลยว่าไปเถอะ
อืม
ได้ยินแต่เสียง ก็คันเพิ่นบ่ตัว บ่คันเพิ่นบ่ตัวก็สิแม่นว่า เนาะแม่นเนาะ
ปู่สี12งวดติดนะครับ เจ้ามือสั่งหยุดเลย
เจ้ามือสั่งหยุด
เจ้ามือสั่งหยุด 12 งวดติดนะครับผม
เจ้ามือสั่งหยุด
ครับ12 งวดติดนะครับ ปู่สีอ่ะงวดนี้จะเป็นจังได
งวดนี้
พี่น้อง
มาปล่อยไม่บน
ครับ 169
วันนี้ตั้งแต่
2620 นะครับผม FC ทุกคนทุกท่านนะครับ
ถูก12งวดติดแล้วปู่หยุดไป
สร้างของเราครับ
โอเคนะครับผมขอให้ท่านโชคดีนะครับในวันที่ 1 กันยายน 2567 นะครับเฮงๆ ปังๆ นะครับผม1ไลค์1แชร์1การกดติดตามนะครับ
ถูก12งวดติดนะครับ ตามประวัติเนาะแต่ว่า
ที่ตั้งแต่ปู่
ก็หยุดปล่อยไปนะครับ
เพราะว่า12งวดติด12งวดติดแล้วปู่หยุดไปน่าจะมือสั่งหยุดแล้ว
ไปเห็น เลยเขามาขู่ไม่มีตัวอย่าง
จ้ะจ้ะ
เอาว่าโชคดีโชคดี
เดี๋ยวถ้าปู่จะไปบ้านย่าก็ไปเรียกให้เขาพาไปก็ได้
อ่ะโอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกับเพียงแค่นี้นะครับ1ไลค์1แชร์1การกดติดตามนะครับ169 2620 วงกลมให้นะครับ วงกลม 20 นะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม